3 2 1 สวัสดีฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pa ko นะครับ วิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอการซ่อมเครื่อง เกมบอย pocket นะครับ พอดีว่า ผมไปซื้อเครื่อง เกมบอย pocket มา สีเหลืองนะฮะ ตัวนี้ โดนมา 400 นะครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะ แล้วก็จอดวงครับ เดี๋ยวจะลองถ่านให้ดูก่อน ผมใช้ถ่าน ของโลตัสเนาะ เป็นถ่านไซส์ 3A นะ pocket เนี่ยจะใช้ถ่านขนาด 3A ไม่ติดครับ เดี๋ยวผมจะลอง ล้างสวิตช์นะ แล้วก็ลองใส่ถ่านเปิดดูอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าซ่อมได้ แล้วก็ใช้งานได้ก็ขายนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ซ่อมไม่ได้ ก็คงต้องเก็บพวก กรอบบอดี้เนาะอะไรที่ใช้ได้เนี่ย ก็เก็บไว้เป็นอะไรเนาะโอเค เดี๋ยวผม เริ่มจากการแกะ แล้วก็ล้าง สวิตช์ด้วย แอลกอฮอล์ IPA นะครับ ตัวนี้มันเป็น กระป๋องที่ผม แบ่งไว้ใช้ง่ายๆ ไปดู การแกะกันสักหน่อยเนาะ ผมทำการ ถอดน็อตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมบอกไปเมื่อกี้ว่า ต้องใช้ไขควงแบบเป็น3แฉกนะครับ หรือว่าเป็นไขควงรูปตัว Y นะ สภาพข้างในก็ประมาณนี้ครับ ฝุ่นเต็มเลยฮะ บอร์ดยังโอเคอยู่นะ แต่ว่ามีแต่ฝุ่น เดี๋ยวผมจะ เอา IPA เนาะแอลกอฮอล์เนี่ย หยอดลงไปในสวิตช์ตรงนี้นะครับ คิดว่าสวิตช์ ก็น่าจะสวิตช์ สกปรกนะ เดี๋ยวผมจะหยอด IPA ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้ IPA เนาะแอลกอฮอล์ 99% นะครับ หยอดตรงนี้ มันไม่โฟกัสอะต้องขออภัยเนี่ย ตรงสวิตช์เนี่ยหยอดไปเลยนะครับ หยอดไปเลยไม่ต้องกลัวช็อตนะมันไม่ช็อต ตราบใดที่เรายังไม่ได้ใส่ถ่านนะ เนี่ยขยับเข้าไปครับค่อยๆขยับ จึ๊ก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 ไปนะ แล้วเดี๋ยวเรา แล้วก็เอาแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะครับ ค่อยๆ ปาดปาด ขัดขัดมันหน่อย ติดแล้วครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว ไปลอกจอกัน เรามาลุ้นกันว่าจอจะดีไหมตอนนี้บอร์ดมาแล้ว นี่คือสภาพจอนะฮะที่ผมแกะออกมาแล้วเนาะ ก็สาหัสอยู่นะเดี๋ยว ผมจะใช้มีดลอกฟิล์ม หาซื้อได้ไม่ยากนะฮะ Shopee Lazada มีขายไม่กี่บาทประมาณ 30-40 บาท แล้วผมก็จะใช้น้ำยาลอกกาว ขวดเป็นขวดน้ำปลานะผมใส่แบ่ง แต่ไม่ใช่น้ำปลานะครับเป็นน้ำยาลอกกาวก็เป็นน้ำยาลอกกาวฟิล์มมาแหละ เดี๋ยวผมก็จะทำการลอกเสร็จแล้ว มาดูกันครับว่า จะใช้ได้ไหม นี่คือ ฟิล์ม ข้างหน้านะ แต่ดูแล้วน่าจะเสียหายเป็นจนถึงฟิล์มด้านหลังเลยผมอาจจะต้อง ทำการเปลี่ยนฟิล์มหลังด้วยนะครับ นี่ผมก็ขูดมาได้สักพักหนึ่งละแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยว ไม่เห็นภาพกันก็เลยว่า ถ่ายให้ดูก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ทำการลอก ฟิล์มออกก็หมดแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเหลือบางส่วน นิดๆหน่อยๆผมจะต้องลองเอามา test กับฟิล์มก่อนนะครับว่ามันมีภาพไหมเนาะ เดี๋ยวไปลองกับเครื่องก่อนครับ ฟิล์มหลังมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วนะ จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยแต่ทีนี้ว่าผมลองปรับ contrast ดูอยู่ตรงนี้ หมุนๆแล้วมันจะดำจะเข้มจะอ่อนให้เห็นอยู่หน่อยหนึ่งเหมือนว่าจอจะยังใช้การได้นะครับ เราจะทำการ บัดกรีตรงนี้เนี่ยถอด สายแพรตรงนี้ออกจากกันนะครับเพราะว่ามันบัดกรีติดกันอยู่ ผมก็ทาฟลักไปนี้สักนิดหน่อยครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงอันตรายนะครับแล้วก็ต้องใช้แหนบเนาะในการช่วย หรืออีกสัก อันหนึ่งนะต้องมีนะครับ ง้างลงครับมันก็จะ ค่อยๆออกนะครับ ค่อยๆทำอย่างใจเย็นนะครับ ออกแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาฟิล์มข้างหลังตรงนี้ ลอกออก ตอนนี้เราก็ทำการ ลอกฟิล์มออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อจากนี้เนี่ยก็จะทำการติดฟิล์มข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมไปหาฟิล์มก่อน ฟิล์มที่ใช้เนี่ยก็เป็นฟิล์ม เนี่ยฟิล์ม โพลาไรท์เนี่ยแหละฮะขาวดำนะ หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับมีขายพิมพ์คำว่าฟิล์มโพลาไรท์ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดได้ข้างหน้าและข้างหลังเลยเนาะที่เป็นขาวดำ ผมก็ทำการจะต้องวัดขนาดก่อนเนาะว่า เอาเท่าไหร่ดี ทำการวัดขนาดเสร็จก็แปะไปเลยครับยังไม่ต้องไปหามุมหาอะไรเนาะแปะไปก่อน นะครับ ผมได้ทำการ ติด ไม่ใช่ติดสิตัดนะฮะตัดฟิล์มเนาะ ขนาดที่มันพอดีกับ ด้านหลังนะครับ ใช้ฟิล์มแบบไหนก็ใช้ฟิล์มโพลาไรท์เลยนะครับกี่องศาก็ได้แต่ขอเป็นฟิล์มขาวดำเนาะ ผมจะติดไฟนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าติดยังไงเนาะ โอเคตอนนี้ขั้นตอนนี้เหมือนจะ ก็เสร็จแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเรา ต้องบัดกรีนะเข้าไปที่เดิมนะครับ คือผมก็จะต้องเอาพวกเนี่ยแผงไฟเนี่ย ยัดเข้าไปในข้างหลังอย่างนี้นะฮะ สักครู่นะฮะอย่างนี้ครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องติดฟิล์มหน้า อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ย เอาฟิล์มแบบนี้นะฮะแบบที่ติดข้างหลังนี่แหละ มาติดข้างหน้าอีกทีหนึ่ง เนี่ย เราต้องหมุนนะแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวค่อยหมุนดูครับ แต่ใช้ฟิล์มตัวเดียวกันนี่แหละ เห็นไหมครับว่าเนี่ยถ้าไว้อย่างนี้มันมืด ไว้อย่างนี้มันจะสว่างไว้อย่างนี้มันจะจางมันจะเขียวเห็นไหม กันนะครับว่า ผมก็ลุ้นอยู่นะว่าจอเนี่ยมันจะเต็มไหมนะ กลัวเหลือเกินกลัวมันจะขึ้นเส้นถ้าขึ้นเส้น ก็จบอะครับไม่มีอะไรต่อละเพราะว่า ถ้ามีเส้นเนี่ยจบเลย จนปัญญาแล้วครับที่ผมจะแก้ ลองผ้าหน่อยนะครับ กันไว้หน่อยเดี๋ยวช็อต เอาละครับ อ้าวมีเสียง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวผมจะ หมุนฟิล์มให้ท่านดูนะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเข้มแล้วปะ เห็นเข้มไหม ดวงดีครับ เห็นไหมครับเห็นภาพ เดี๋ยวผมจะติดฟิล์มหน้าไปเลยนะครับ ก็ เอาให้มั่นใจนะว่าหน้าจอเราเนี่ยมัน ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเนาะ มันจะได้ไม่เกิด ฟองอากาศนะครับ แต่ก็นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ เล็งครับเล็งแล้วก็ แหมะไปเลยชืบเดียวเลยครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับ คือถ้าติดพลาดก็ผมสำหรับผมนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆฟิล์มกันรอยข้างหน้าเนี่ยเอาไว้ก่อนเนาะ ส่วน ฟิล์มกันรอยข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้ว เดี๋ยวจะเอาแผงไฟใส่นะครับ เช็ดแผงไฟหน่อย ออกมาแล้วนะครับ เราก็เอาแผงไฟเนาะ ใส่ไปเลยครับ โอเค ก็จะได้ไป เป็นประมาณนี้ครับ แปะเทปนะกันขยับสักนิดนิดหน่อยครับ โอเค ครับได้ประมาณนี้เนาะ เทป แปะตรงมุมตรงนี้เผื่อลอกฟิล์มนะครับ โอเคครับเปลี่ยนฟิล์มก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะ ประกอบเข้าไปในตัวเครื่องแล้วก็ ต่อไฟนะครับต่อวงจรไฟพอดีมีชุดไฟนี่มันจะมีตัวต้านทานมาให้1ตัว ตัวนี้ต่อขั้วบวกนะครับ โอเค ผมว่าคลิปนี้เนี่ยเอาเท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ย จะมาต่อไฟดีกว่า